เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแล้ว เราจะต้องทำยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับทุกคนเคยทราบกันใช่ไหมครับหรือเคยดูหนังหรือละครว่าตำรวจมักจะพูดคำว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณหรือสิ่งที่คุณพูดจะถูกใช้ในชั้นศาลซึ่งหลายคนจะไม่รู้ว่าหากเราถูกตำรวจจับแล้วเราเป็นผู้ต้องหาเรามีสิทธิ์อะไรบ้างถ้าตำรวจถามต้องตอบคำถามนั้นทั้งหมดไหมผมจะอธิบายให้ฟังครับคำว่าผู้ต้องหาเนี่ยหมายถึงคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดแต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องหรือดำเนินคดีที่ศาลนะครับซึ่งการที่ใครจะตกเป็นผู้ต้องหาได้เนี่ยจะต้องถูกฟ้องว่าบุคคลนั้นได้ถูกดำเนินคดีโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือตำรวจเป็นผู้กล่าวหาว่าคุณเป็นผู้ต้องหาได้เช่นกันในกรณีที่ถูกจับกุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่ได้ถูกฟ้องว่าเป็นผู้กระทำความผิดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องถูกไปดำเนินคดีอาญาและถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการสอบสวนและดำเนินคดีในกระบวนการทางกฎหมายอาญาต่อไปสิทธิที่จำเป็นต้องรู้ถ้าไม่อยากเป็นแพะรับบาปหรือแพ้คดีง่ายๆมีดังนี้ครับข้อที่1สิทธิที่จะแจ้งให้ญาติทราบเรามีสิทธิที่จะแจ้งบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเราขอแจ้งให้ญาติทราบว่าเราถูกจับหรือควบคุมตัวที่ไหนหรือตำรวจพาตัวเราไปที่ไหนข้อที่2สิทธิในการพบกับทนายความโดยเฉพาะตัวหรือขอพบทนายความส่วนตัวได้ข้อที่3สิทธิที่ได้รักษาพยาบาลหากกรณีโดนจับควบคุมตัวแล้วเกิดอาการป่วยหรือเป็นโรคกระทันหันสามารถรักษาตัวได้ครับข้อที่4สิทธิที่จะได้รับทราบข้อกล่าวหาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเราโดนข้อหาอะไรสิทธิที่จะได้รับการสอบสวนนี้ก็เพื่อความรวดเร็วความเป็นธรรมในการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ต้องหาเช่นเดียวกันนะครับข้อที่5สิทธิที่จะได้รับการจัดหาทนายความเพื่อเข้ามาช่วยเหลือในคดีในเฉพาะคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตหรือคดีที่เยาวชนอายุต่ำกว่า18ปีซึ่งคดีเหล่านี้ก่อนเริ่มสอบคำให้การตำรวจก็จะถามว่าคุณมีทนายไหมหากว่าคุณไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะจัดหาทนายความให้ครับข้อที่6สิทธิที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบทำให้การคุณและคุณจะปฏิเสธทั้งหมดหรือยอมรับทั้งหมดได้เลยครับสิทธิที่จะไม่ถูกขู่เข็นบังคับหรือให้สัญญาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะช่วยเหลือดำเนินคดีต่างๆข้อที่8สิทธิที่จะได้รับการจัดหาล่ามภาษาล่ามมือคอยช่วยเหลือในกรณีที่เป็นชาวต่างชาตินะครับข้อที่9สิทธิที่จะได้รับการประกันตัวสิทธินี้ผู้ต้องหาหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็สามารถร้องขอประกันตัวได้ในชั้นสอบสวนของพนักงานตำรวจนะครับสรุปนะครับการที่เราเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแพ้คดีหรือเรากลายเป็นคนผิดไปแล้วเรามีสิทธิที่จะต่อสู้โดยการใช้สิทธิของเราในการต่อสู้คดีนั้นเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรานะครับซึ่งการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราเราสามารถไปพิสูจน์ในชั้นศาลได้จึงขอแนะนำให้จัดหาทนายหรือทนายที่ไว้วางใจช่วยดำเนินคดีได้นะครับสุดท้ายนี้ผมทนายเกิกชวนคุยขอฝากคลิปนี้เพื่อให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆและเพื่อให้เป็นกำลังใจแก่กันกด save คลิปนี้ไว้ด้วยก็ดีนะครับหรือกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนให้คนที่รู้จักได้เข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับสวัสดีครับ